สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนๆจ้า <laughs> โบมตุมนเมทมีฟองเซมาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง วันนี้วันหยุดนะคะ อากาศดีดีมีตลาดของเก่าพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะ ยายศิริพรเดินไปแล้วรอบนึงนะคะเด้อ ก็เลยมานั่งพักเอาวิตามินดีชมป่าพี่น้อง <laughs> พาชมป่าพี่น้องงามๆเนี่ยอยู่ฟงแตนเด้อจ้ะเด้อ ฟงแตนเลยโบเซนะคะ ชมป่าสวยๆพี่น้อง งามๆค่ะพี่น้องค่ะ ป่าเด้อค่ะเด้อ ป่าเรโบเซนะคะเบิ่งดูพี่น้องงามๆพี่น้อง <laughs> ล่ะ แลนมา ลอยมาลอยมา สวยไหมคะพี่น้อง อยู่หมู่บ้านยายศิริพรเด้อค่ะเด้อ มีฟงเต็นนะคะ อุ้ยโทโบ รีโบอะ อุ้ยสวยงามมากเลยพี่น้องดูสิคะ มีสีส้มสีขาว ลายโอ้โห ไม่ต้องไปสวนสัตว์ยากเลยค่ะเด้อพี่น้องค่ะ เดินลงมาแป๊บเดียวนะคะบ้านยายศิริพร2 นาทีนะคะพี่น้องอู้ยงามมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> สะออนบ่จ้ะสะออนบ่ มึงดู อุ้ยสวยๆเลยนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ละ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 โทโบ งามบ่พี่น้อง งามบ่ค่ะงามบ่อุ้ยสะออนบ่จ้ะ หมู่บ้านยายศิริพรจัดได้สวยมากเลยค่ะเด้อพี่น้อง หน้าฮ้อนมื้อเนี้ย ลอยมาใกล้ๆเฮาเบิ่งเนี้ย เบิ่งเนี้ยค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ยถ่ายให้ดูชัดๆเลยนะคะมึงดู อุ้ย มันจะมากินมือยายศิริพรบ่มึงเนี่ย มึงนี่จุ๊บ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  จุ๊บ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  งามบ่พี่น้อง งามบ่จ้ะมึงดู มือมันจะมากินมือยายศิริพรเด้อเบิ่ง <laughs> โอ้ยสวยๆเลยเด้อพี่น้องค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ลองไปเที่ยวสวนสัตว์ยากนะพี่น้อง บ้านยายศิริพรก็มีค่ะนู้นเพิ่นเอาปลามาปล่อยให้คนเบิ่งพี่น้องจ้ะ เนี่ยหลายคักหลายเนี่ย ว้า เยอะแยะเลยนะคะ โค้งเต็นเด้อพี่น้องโค้งเต็นบ้านยายศิริพร นี่ โค้งเต็นนะคะ สุดยอดเลยพี่น้องบรรยากาศก็ดีว้า สีทองก็มีนะคะสีทองสวยๆเลยนะคะพี่น้องอู้ สีทองสีทอง ว้าวตัวนี้สวยนะคะ สวยป่ะพี่น้องสวยสวยสวยสุดยอดเลยจ้ะ งาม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  เพิ่งมาเห็นวันนี้นะคะ พี่น้องคะ ทางนั้นก็สิเป็นบาร์เครื่องดื่มเด้อพี่น้อง บ้านยายศิริพรมีทุกอย่างนะคะเด้อ หมู่บ้านน้อยๆแต่มีทุกอย่างเด้อค่ะเด้อ นี่ ฝั่งทางนั้นก็สิเป็นอำเภอเด้อจ้ะเด้อ ทางนั้นก็สิเป็นอำเภอ เฮ็ดเอกสงเอกสารง่ายเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ทางหน้าพุ้นก็สิเป็นตลาดนัดของเก่าเด้อพี่น้อง ตลาดนัดมือสองเด้อค่ะเด้อ หลายคัก งามหลายพี่น้องเอ้ย ไง สะออนปลาบ่จ้า <laughs> เด็กน้อยก็มาเล่นนำพี่น้อง ไง งามแฮง <laughs> สุดยอดเลยบ้านยายศิริพรเนาะคะ งามงาม ชมปลาชิวๆไปเลยนะคะพี่น้อง ไม่ต้องไปสวนสัตว์ปลายากนะคะ แต่ว่ายายศิริพรบ่มีเหยื่อให้มันแม่พี่น้อง บ่มีอาหารให้มันไง สงสัยมันหาอาหารพี่น้อง บ่มีอาหารให้แม่จ้ะ โอ้ งามโพด งามโพดเว้ย นี่ไง โอ้ บ่ต้องไปทะเลก็มีปลาให้ชมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อเนี่ย เป็นจังใดพี่น้อง <laughs> งามสุดๆเลยจ้ะ บรรยากาศแดดดีเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้ะ ชมปลาไปพร้อม สุดยอดเลยจ้ะ นี่แหละพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็สั้นๆเด้อจ้ะเด้อ พาชมปลาตากอากาศวิตามินดีเด้อค่ะเด้อ นี่แหละ งานนี้งานตลาดมือสองเนาะค่ะเนาะ ยายศิริพรก็ไปเดินมาแล้วก็ส่ำนี้แหละ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าเด้อค่ะเด้อ ชอบก็กดไลค์กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ชิวๆ สบายๆ วันหยุดเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เด้อ นี่ล่ะ พาชมปลางามๆ ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ งามบ่ปลา คอมเมนต์ไว้เด้อ ชอบสีใด <laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย